หลังจากเกิดดราม่ากรณีของเด็ก แปด ขวบที่อ้างว่าสามารถเชื่อมจิตได้นะคะ แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ แล้วก็อยากจะให้มีการตรวจสอบ ล่าสุดค่ะเรื่องนี้ลามมาถึงทนายอนันต์ชัยค่ะ ถึงกับเดือดเลย หลังจากที่ถูกครอบครัวของเด็กรายนี้นะคะนำภาพไปโพสต์แอบอ้าง ทนายบอกว่าเตรียมฟ้องพรบคอมค่ะ หลังจากถูกเพจนิรมิตเทวาจุติ ซึ่งเป็นเพจของเด็ก แปด ขวบที่อ้างว่ามีความสามารถเชื่อมจิตได้นำเอารูปภาพของทนายอนันต์ชัย ไชยเดช ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ไปโพสต์ในการเชิญชวนให้เข้าร่วมฟังการแถลงการเชื่อมจิต ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวทนายอนันต์ชัยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุบอกว่าบังอาจเอารูปผมไปลงเชื่อมจิต แล้วบอกว่าเชื่อมจิตมีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก เดี๋ยววันศุกร์นี้ผมจัดให้ รวมถึงแอดมินด้วย รอฟังนะจ๊ะ โดนทั้งหยวงแน่นอนพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ย้ำอีกว่าอยู่ดีๆ ไม่ได้อยากมีเรื่อง เดี๋ยวจัดหนักแน่นอนติดตามชม
อืม
ทนายโพสต์เดือดแบบนี้เลยนะคะ
ทนายอนันต์ชัยยังโพสต์ข้อความจี้ถามไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยนะครับว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่ทำไมไม่มาทำงานมาตรวจสอบลัทธิเชื่อมจิตนี้ซึ่งก็ตรงตามกับชาวเน็ตหลายคนที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทีบางเรื่องเนี่ยสำนักพุทธเคลื่อนไหวเร็วเหลือเกินแต่ทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้นี่เราได้ยินลัทธิเชื่อมจิตนี่มาหลายเดือนแล้วนะ
ค่ะ
ทำไมไม่ทำอะไรเลยทำไมเงียบร้อนไปถึงนางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับสั่งการไปที่นายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ลงพื้นที่บ้านพักของครอบครัวเชื่อมจิตเลย พร้อมกับนายกันณทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่าคุณกันจอมพลังไปตรวจสอบโดยด่วนเลยว่าเด็กอายุแปดขวบที่เชื่อมจิตเนี่ยเป็นยังไงมีพฤติกรรมเหมาะสมหรือไม่
ด้านเพจนิรมิตเทวาจุติมีความเคลื่อนไหวค่ะ หลังจากทราบข่าวว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาจะเข้ามาตรวจสอบ มีการโพสต์ระบุบอกว่าช่วงระยะเวลาวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน อยู่นอกสถานที่ใกล้กรุงเทพ หากสำนักพุทธประสงค์จะพูดคุย สามารถประสานติดต่อมาได้ เพื่อจะได้พูดคุยข้อเท็จจริง ซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ทางเราจะเรียนชี้แจงอยู่แล้ว
ขณะที่นายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้สำนักพุทธเนี่ยทำมาตั้งแต่ต้นแล้วและปรึกษาฝ่ายกฎหมายแล้วว่าถ้าเกิดเป็นเด็กที่ไม่ใช่พระภิกษุสามเณรเนี่ยจะสามารถเข้าไปดำเนินการกับเด็กรวมถึงผู้ปกครองได้ไหมแต่ว่าในข้อกฎหมายเนี่ยพบว่ามันยังไม่ถึงขั้นลบหลู่ศาสนสถานศาสนวัตถุ
ค่ะ อืม
ยังไม่ก่อความวุ่นวายในที่ประชุม ยังไม่ได้แต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์คือมันมันยังไม่อยู่ใน
ค่ะ ในเกณฑ์อืม
เงื่อนไข อยู่ในขอบเขตของกฎหมายที่สำนักพุทธจะไปดำเนินการได้
ค่ะ
ดังนั้นมันก็คงต้องหันไปใช้อำนาจหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการซึ่งส่วนตัวก็เชื่อว่าน่าจะมีช่องทางในการดำเนินคดีตามกฎหมายได้
อืม นอกจากนี้นะคะยังได้มีการดำเนินการกับพระสงฆ์สองรูปที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ครั้งแรกเนี่ยที่มีภาพพระสงฆ์ปรากฏในโรงแรมที่มีการเชื่อมจิต ซึ่งจากการตรวจสอบพระสงฆ์รูปดังกล่าว ก็ได้มีการแจ้งว่าไม่เกี่ยวข้อง เพียงแต่รับนิมนต์ไปรับสังฆทานเท่านั้น ส่วนพระสงฆ์อีกรูปที่ปรากฏในคลิปไปกราบน้อง ได้แจ้งไปที่พระผู้ปกครองดำเนินการแล้วนะคะ ซึ่งพระสงฆ์รูปดังกล่าวยอมรับจึงให้ออกจากวัดค่ะ ไปจำพรรษาที่อื่นแทน เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ